สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel มาดามบ้านนา พบกับสองสาวมาดาม พี่อ้อย มาดามนอร์เวย์ และวัน มาดามสวีเดนค่ะ
สวัสดีพี่น้องมาบังเห็ดดำ นี่ ดอกหน่อยอยู่ นี่อีก มาหั่นเก็บพร้อมหน่อยอยู่ ตรงนู้นอีกนี่ ตรงนู้นก็มี อันนี้อีก หน่อยอยู่ ถ้าเลี้ยวบ่ดีก็สิบ่เห็นดอก เพราะว่ามันน้อย มันสีดำนำ แต่ขนาดข่อยบ่ใส่แว่นข่อยยังเดียวบ่เห็น เอ้ย ใส่แว่นก่อน นี่เห็นปะ นี่ นี่ แล้วก็นี่อีก นู่นก็มี ประมาณอาทิตย์หนึ่งกับพ่อเก็บ นี่แม่นหมดเลยนี่ นี่ นี่ ใช่หมดเลย นี่ มันหน่อยค่ะโคตร นี่ แม่นหมดถึงใจ เดี๋ยวเห็ดทั่วกัน เก็บเห็ดทั่วก่อน อันนี้ห้อยเป็นเก็บ เห็ดดำ กำลังขึ้นแต่ว่าแห้งคัก นี่ หน่อยอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ไต่สูง นี่ นี่ก็มี หน่อยคักหน่อยแน่แท้ หน่อยคักหน่อยแน่แท้ หน่อยโพดเฮ็ดจังใดนี่ มันน้อยโพด โอ้ยหน่อยคักหน่อยแน่แท้ สิบ่ตรงหยำเลยตัวนี้ ดอกหน่อย นี่กำลังขึ้น ตกแป๊ะแป๊ะ น้อยเดียว ไม่เยอะ เห็ดดำพี่น้อง เห็ดดำ กำลังขี่จักรยานมาออกกำลังกาย ออกกำลังนั่งนั่งนั่ง พอมีเสาหาใหม่ ยันไว้คนได้แล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นเช่นนี้แหละ ต้นกระเดา เริ่มแก่ไปละ สิเอางามๆบ่ต้องทำความสะอาดไปถึงบ้าน ว้า เอางามๆ ต่อมันก็เหลือไว้ให้มันเป็นเชื้อ ท้องกอก็เต็ม กระตาแล้ว ค่อยปาดเอา ค่อยปาดเอา ไปถึงบ้านก็ ปัดปัดปัดฝุ่นแล้วก็ลวกเลย ตัว เห็ดดำ แล้วเบิ่งเนี่ยเสียงอยู่ มีห้อยคนมาเก็บด้วยนี่มันมีถุงมืออยู่เนี่ย นู่นเสียงอยู่ไต่ เป็นแบบ นี่ น้อย ถ่ายรูป โอ้ย หกคักหกแน่ น้อยคักบ่ บ่ทันเอาดอกมันบ่มี ลวกไปแล้วก็บ่เหลือ ประมาณสองอาทิตย์ หอยยางเพราะว่า มัน มันอยู่หกหก เราถ่ายรูปกัน โอเค อ้าวสวัสดีจ้ามาทำเห็ดดองมาเห็ดเห็ดดองพี่น้อง อันนี้คือต้มไว้แล้วนี่ ต้ม ใส่เครื่องหอมเครื่องปรุงไว้แล้วมีใบกระวานกระเทียมพริกไทย ผงปรุงรสเกลือน้ำตาล พริกไทยเนาะอืมน้ำส้มสายชู อันนี้ก็น้ำมันที่เราอุ่นได้ประมาณเจ็ดสิบห้าองศาห้ามเดือดนะ น้ำมันพืชน้ำมันมะกอกรออุ่นๆแล้วค่อยมาเท เทใส่ขวด รอให้มันอุ่นเฮาจังมาเอาเห็ดที่เฮากรองน้ำปรุงรสออกเนี่ย เทใส่ไอ้ขวดแล้วก็เทน้ำมันให้ให้ให้ท่วมหั่นนะ แล้วจังค่อยปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ประมาณ หนึ่งถึงสองวันก็กินได้เลยจะกินกับแฮมทำซอส สลัดแล้วก็ กินกับ แครกเกอร์กินกับขนมปังกรอบกินกับ ชีส กินกับสลัด อร่อยแซ่บค่อยมากินกับไอ้ เพปเปอโรนี่น่ะ กับไอ้ เอ่อเขาเรียกอะไรซาลามี่ป่ะ แซ่บนะ นี่แหละ อันนี้ก็ขวดล้างทำความสะอาดแล้วเช็ดน้ำส้มสายชูแล้วก็จะมี สมุนไพรมีโรสแมรี่ในนี้ให้มันหอมเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวสิเซตให้เบิ่งอีกก็ได้ เพราะว่าการขึ้นลานะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าที่เย็นที่มืดได้ อย่างน้อยอย่างมากหกเดือนถึงหนึ่งปีเลยแหละเนี่ย แล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใส่เครื่อง เครื่องหอมสมุนไพรลงไป อันนี้ขวดโหลบ่พอสิใส่อันนี้แต่ว่าอันนี้สิกินเลยนะอันอันนี้สิค่อยๆเก็บไว้ แล้วก็ใส่ลงท้ายนี่ สั่นเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำซะก่อน แล้วจังค่อยไอ้ จังค่อยไอ้เอาใส่ในขวดนี่ สะเด็ดน้ำก่อน สะเด็ดน้ำเห็ดอะที่เราต้มน่ะแล้วค่อยมาใส่ในขวดโหลแล้วก็เทน้ำมันใส่ให้ให้พอท่วมเห็ด แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์แล้วก็กินได้เลย กินกับแฮมกับเนื้อสเต็กหรือว่าทำสลัด ใส่สลัดแบบเนี้ยทำเป็นซอสเห็ดหรือว่ากินกับแฮมกับชีสกินกับไอ้ แครกเกอร์ อร่อย ชอบ เนี่ย ดอกเห็ดตุ่มๆเนี่ยเนี่ย บ่อยากจับเพราะว่าย่านมันเสีย เนี่ย เห็นไหม เห็ดดำได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละเห็ดดำที่ไปเก็บมือนั้น โอเค เดี๋ยวสิถ่ายรูปตอนลงขวดแล้วให้เบิ่งอีกทีนึง
ขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ